เพื่อนๆรู้จักแบตเตอรี่ทรายหรือเปล่าคะ มันคือแบตเตอรี่ที่ไม่เหมือนกับที่เราคุ้นเคยเลย เพราะไม่ได้เก็บพลังงานในรูปแบบไฟฟ้า แต่เก็บเป็นความร้อนแทนค่ะ หลักการทำงานของมันคือ ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เช่น แสงอาทิตย์หรือกังหันลม มาทำให้ทรายร้อนถึงประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย องศาเซลเซียส แล้วเก็บไว้ในไซโลขนาดใหญ่ เมื่อต้องการใช้พลังงาน ก็ถ่ายเทความร้อนนั้นไปต้มน้ำหรือให้ความอบอุ่นในอาคารได้เลยค่ะ บริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีนี้คือ Polar Night Energy จากประเทศฟินแลนด์ค่ะ และเมืองแรกที่นำมาใช้จริง ก็คือเมืองกังกานปาแอ โดยใช้สำหรับระบบทำความร้อนส่วนกลางของทั้งเมืองเลยนะคะ ผลลัพธ์คือ สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือนเลยทีเดียว ใครจะคิดว่าทรายธรรมดาธรรมดาจะกลายเป็นพลังงานสะอาดที่ช่วยโลกได้ขนาดนี้คะ